สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในตอนที่หนึ่งนะคะ เราได้เรียนรู้การทำโปรโตคอล MQTT นะคะ บนเว็บ KidBright เอ ไอ Simulator ไปแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้การสร้างโมเดล เอ ไอ นะคะ ผ่าน KidBright เอ ไอ Simulator เพื่อสั่งงานบอร์ด KidBright กันค่ะ ซึ่งตัวอย่างโปรแกรมของเรานะคะ จะเป็นการใช้การจำแนกท่าทางมือค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของ KidBright เอ ไอ Simulator อยู่แล้วนะคะ ในการสั่งงานบอร์ด KidBright ค่ะ ให้แสดงผลผ่านทางหน้าจอ แอล อี ดี แล้วก็สั่งงานให้ไฟเปิดปิดนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าทำยังไง เราไปชมกันเลยค่ะ
เราอยากทำระบบควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า โดยใช้การสั่งการด้วยท่าทางของมือ จากโจทย์เราก็ต้องมาออกแบบระบบกันก่อนนะครับ การสั่งการด้วยท่าทางของมือ ถ้าหากเราใช้สมการคณิตศาสตร์กับการเขียนโปรแกรมมาวิเคราะห์ท่าทางของมือเอาเอง คงต้องลงมือลงแรงกับการทดลองกันพอสมควร ดังนั้นเราจึงเลือกใช้การวิเคราะห์ท่าทางมือด้วยปัญญาประดิษฐ์น่าจะเป็นวิธีที่เหมาะสมกว่า เราต้องการควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้ากี่ชนิด ก็จะเท่ากับจำนวนท่าของมือ ซึ่งท่าของมือแต่ละท่าก็ควรจะแตกต่างกัน อย่างในข้อนี้นะครับ เราจะทำการควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า ห้า แบบ ก็คือการเปิดไฟ ปิดไฟ เปิดประตู ปิดประตู แล้วก็แสดงภาพนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ท่าทางของมือ ห้า แบบที่แตกต่างกันแบบนี้นะครับ ซึ่งน้องๆ สามารถเปลี่ยนไปทำเป็นแบบอื่นได้นะครับ การทำระบบควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า เราสามารถใช้บอร์ด Embedded ใดก็ได้ร่วมกับการเขียนโปรแกรม ในที่นี้เราเลือกใช้บอร์ด KidBright นะครับสำหรับการเชื่อมต่อระหว่างระบบปัญญาประดิษฐ์กับบอร์ด KidBright เราจะใช้การเชื่อมต่อกันด้วยสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งมีข้อดีก็คือจะทำให้จุดสั่งการอาจจะอยู่ใกล้หรือไกลจากอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องการควบคุมก็ได้ การคุยกันบนการเชื่อมต่อด้วยสัญญาณ Wi-Fi เราจะใช้โปรโตคอล MQTT ข้อดีก็คือมีการคุยกับบอร์ด KidBright หลายๆบอร์ดพร้อมกันได้นะครับ เราจะต้องออกแบบจับคู่ท่าทางของมือกับคำสั่งที่จะถูกส่งทางโปรโตคอล MQTT ไปให้บอร์ด KidBright นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเราก็จะทำการกำหนดเป็นตัวเลขที่แตกต่างกันนะครับก็คือเปิดไฟเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ปิดไฟเป็นตัวเลข ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็เปิดประตูเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ไล่ไปตามลำดับนะครับ ในเมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลงมือเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ที่หน้าเว็บ KidBright เอ ไอ Simulator นะครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการนำเข้าภาพหรือเสียงนะครับ ซึ่งในที่นี้เราใช้ลักษณะของท่าทางของมือนะครับ ก็เป็นการจับภาพเข้าไปนะครับ คราวนี้น้องๆดูนะครับ ตอนนี้มือในกล้องเรานะครับ อ่า มันจะยังไม่มีเส้นนะครับ อ่า เราก็ให้กดที่สัญลักษณ์รูปเหมือนเครื่องหมายเล่นเทปตรงนี้นะครับ อ่า พอกดปุ๊บเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับแนวกระดูกนะครับของมือขึ้นมานะครับ ซึ่งเอ่อถ้าเป็นมือซ้ายนะครับ เขาจะใช้เป็นจุดสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นมือขวา เขาจะใช้เป็นจุดสีแดงนะครับ โอเค อ่ะ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำห้าภาพนะครับ ก็ห้าท่านะครับ ก็คือท่าแรกเป็นแบมือนะครับ ท่าที่สองกำมือ ท่าที่สามเป็นสัญลักษณ์โอเคนะครับ ท่าที่สี่เป็นสัญลักษณ์ปิดนะครับ อ่าวางมือราบนะครับ แล้วก็ท่าที่ ห้า เป็นรูป mini heart นะครับ โอเค โดยที่เราก็จะทำท่าไปนะครับ แล้วก็เวลากดบันทึกรูปนะครับ เราก็กดที่ปุ่ม snap นะครับ ก็จะได้รูปขึ้นมานะครับ อ่าอย่างนี้นะ ผมก็จะได้รูปขึ้นมาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้เราก็กดกากบาทลบทิ้งไปนะครับอ่าถ้ามันใช้ได้ปุ๊บเราก็เลื่อนมือนะครับ ไปตำแหน่งให้มันใกล้บ้างไกลบ้างนะครับ ให้มันมีความแตกต่างกันนะครับ อ่า นะครับ อ่าน้องๆก็บันทึกไปนะครับ ก็อย่างน้อยขั้นต่ำก็คือเอ่อยี่สิบ รูปนะครับ ต่อหนึ่งท่านะครับอ่าอย่างนี้ผมทำตัวอย่างผมทำแค่สักแค่สี่รูปก่อนนะครับน้องๆทำให้ครบ ยี่สิบ รูปนะครับอ่าอันนี้เป็นท่าที่สองนะครับ อ่านะครับน้องๆก็บันทึกไปนะครับทั้งหมดเอ่ออย่างน้อย ยี่สิบ ภาพต่อหนึ่งท่านะครับ คราวนี้มาที่ขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็จะทำการสร้าง label นะครับ ซึ่ง label นะครับ ในที่นี้เราก็จะใช้ เป็นท่าแรกนะครับ ก็จะเป็น turn on นะครับ คือเปิดไฟ turn on นะครับ อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นปิดไฟนะครับ จะใช้ off นะครับ อันที่สามนะครับ ก็จะเป็นโอเคนะครับ เป็นการเปิดประตูนะครับ แล้วก็ท่าที่สี่นะครับ ก็จะเป็น close นะครับ อ่า ปิดประตูนะครับ แล้วก็ท่าที่ห้านะครับ เป็น mini heart นะครับ M I N I H นะครับ mini heart นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็เมื่อสร้าง label เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเลือกที่ภาพนะครับ โดยการ เลื่อนไปตามแถบเหล่านี้นะครับ แล้วก็เลือกรูปที่ต้องการนะครับ อ่า อย่างนี้ผมก็จะเลือกทั้งหมด สี่ ภาพนี้เนาะ ให้ไปอยู่ในกลุ่มของ turn on นะครับ ก็คือเราเลือกรูปเสร็จเราก็เลือกกำหนด label อะไรให้กับภาพเหล่านี้นะครับ ก็เห็นได้ว่า ถูกสร้าง label ทั้งหมด สี่ รูปนะครับ อ่า หรือถ้าเกิดเราจะเลือกทีละอันกันอย่างนี้ก็จะเป็นท่า off นะครับ อ่า หรือถ้าเป็นท่า off เหมือนกันนะครับ ผมก็เลือกแล้วก็กดปุ่ม shift นะครับ ก็จะเลือกหลาย ๆ อันได้ หลาย ๆ รูปไปพร้อมกันได้ครับ เราก็กดเป็น off นะครับ ก็คือน้องๆก็ทำการ capture ภาพนะครับ แล้วก็สร้าง label มันให้ครบนะครับ ทุกท่านะครับ อ่า ทั้ง ห้า ท่านะครับ แล้วก็แต่ละท่าก็ขั้นต่ำก็ ยี่สิบ รูปขึ้นไปนะครับ อ่า สมมุติว่าเราทำการสร้างเสร็จแล้วเนาะนะครับ อ่า อันนี้นะครับผมเป็น อีกโปรเจกต์นึงที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือครบภาพ หนึ่งร้อย รูปแล้วนะครับ ก็คือมีทั้งหมด ห้า ท่านะครับ แต่ละท่านะครับ มี ยี่สิบ รูปนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับ เราควรจะ label ให้ครบทุกรูปนะครับ ก็คือนี้จะเป็นร้อยทับร้อยครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ เป็นขั้นตอนการ train โมเดลนะครับ เราก็กดปุ่ม train ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อ train เสร็จแล้วนะครับ อ่า เนี่ยมันจะ train เร็วมากนะครับ train เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม test นะครับ เพื่อทดสอบเบื้องต้นได้นะครับ ครับอันนี้กดเพื่อใช้กล้องใช้ท่าจำแนก hand pose ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดทดสอบตรงนี้นะครับอ่าเขาจะบอกนี่เป็นท่า turn on นะครับ อันนี้เป็นท่า off นะครับ ด้วยความน่าจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถ้าเป็นท่าโอเคนะครับ แล้วก็ท่า close นะครับ หรือผมลองเลื่อนเลื่อนตำแหน่งไปตำแหน่งมานะครับ แล้วก็เป็นท่า mini heart นะครับอ่าด้วยความน่าจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ลองเคลื่อนตำแหน่งของมือดูนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้เราหยุดการทดสอบครับ เดี๋ยวขั้นตอนที่สี่ไปที่ขั้นตอนการเขียนโค้ดนะครับ ในการเขียนโค้ดนะครับ เราก็จะเริ่มจากใช้คำสั่งในกลุ่มของ KidBright Bot นะครับ ในเมนู KidBright Bot นะครับ เราเลือกคำสั่งแรกนะครับ เป็นคำสั่ง Initial Model นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกคำสั่งในกลุ่ม Loop นะครับ เราเลือกเอาวนรอบ สิบ รอบออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในแต่ละรอบนะครับ เราก็เลือกในคำสั่งในกลุ่มเมนู KidBright Bot นะครับ เราก็จะทำการ classify hand pose นะครับว่าแต่ละท่ามันมันคือท่าอะไรนะครับ พอได้ท่ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการให้เขาปริ้นออกมานะครับ เราก็เลือกที่เมนู text นะครับ เลือกคำสั่ง print นะครับ เสร็จแล้ว print อะไรนะครับ ก็ในเมนู KidBright Bot เหมือนกันนะครับ เราก็เลือก classify get class name นะครับ ก็คือบอกว่ามันคืออยู่ในกลุ่มของ class หรือ label ชื่อว่าอะไรนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ แต่ละรอบนะครับ เดี๋ยวเราดูไม่ทันนะครับ เราก็ใส่ delay นะครับ ใน KidBright Bot เหมือนกันนะครับ ผมก็เอา delay เข้ามาใส่นะครับ เป็น หนึ่งพัน millisec นะครับ ก็คือ หนึ่ง วินาทีนะครับอ่ะโค้ดทั้งหมดในการทดสอบก็เท่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองทดสอบกันเลยนะครับ ทดสอบโปรแกรมกันเลยครับ เราก็กดใช้ให้เขาทำการวิเคราะห์กระดูกของนิ้วมือก่อนนะครับอ่ากระดูกของมือก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดรันโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วเราดูผลการรันตรงนี้นะครับอ่าเขาจะบอกอันนี้เป็น turn on นะครับ พอผมกำมือปุ๊บก็จะเป็น off นะครับ เราก็ทำตามกระบวนการของปัญญาประดิษฐ์ครบทั้ง สี่ ขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอนการนำข้อมูลเข้านะครับ อันนี้เราเป็นข้อมูลภาพของลักษณะมือต่างๆกันนะครับ ขั้นตอนที่สองคือทำการติดป้ายกำกับก็คือเราสร้าง label ขึ้นมาแล้วก็กำหนดนะครับ ว่าแต่ละภาพนี่อยู่ในกลุ่มไหนนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สามก็เป็นการ train ระบบนะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็จะเป็นการเขียนโค้ดเอาโค้ดมาใช้นะครับอ่าคราวนี้จากโค้ดนี้ที่เราทำการทดสอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ในนี้เราแค่ปริ้นออกมาว่ามันอยู่ในคลาสไหนใช่ไหมครับ ข้างบนนี้เป็นโค้ดที่เราเพิ่งเขียนเมื่อกี้นะครับ ในการแบ่งแยกนะครับ ให้ทำการวิเคราะห์นะครับว่าท่าทางมือเป็นท่าอะไรแล้วก็ปริ้นผลออกมาใช่ไหมส่วนโค้ดทางล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดของการทำโปรโตคอล เอ็ม คิว ที ที คราวที่แล้วนะครับ ว่า มี สี่ ขั้นตอนครับก็คือขั้นตอนแรกเชื่อมต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการตรวจสอบการเชื่อมต่อโดยใช้บล็อก MQTT Connect นะครับ จากนั้นถ้าเป็นฝั่งรับข้อมูลนะครับ เราก็จะทำการ Subscribe ไปที่ Topic นะครับที่เราสนใจใช่ไหมครับ แล้วพอได้ข้อมูลมาเราก็จะพิมพ์ค่าออกทางหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างนะครับ ผมก็จะบอกว่าตรงข้างใต้คำสั่งพิมพ์ว่า do your work here เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมหลักของเรานะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับ ผมก็จะบอกว่าอันนี้เป็นการโปรแกรมทดสอบนะครับ ผมก็เลยแค่วนรอบแล้วก็ทำการ publish ค่าออกไปนะครับ คราวนี้โปรแกรมหลักของเราตอนนี้คืออะไรครับ โปรแกรมหลักของเราตอนนี้ก็คือการ initialize model นะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์นะครับว่าคำสั่งมือคืออะไรนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราวิเคราะห์คำสั่งมือว่าได้เป็นคำสั่งอะไรเสร็จปุ๊บ เราก็จะไม่ได้แค่ปริ้นนะครับ เราก็จะทำการส่งออกไปทางโปรโตคอล MQTT โดยใช้คำสั่ง publish นะครับ อ่างั้นเดี๋ยวเราเอาโปรแกรมมารวมกันนะครับ อ่าผมขอเอาอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ Do Your Work Here ก็จะเป็นโปรแกรมหลักของเรานะครับ ผมก็แยกเอาเฉพาะ MQTT Publish ออกมาก่อนนะครับ แล้วผมก็เอาวนลูปอันนี้ทิ้งไปนะครับ print Do Your Work Here ผมก็ลบไปด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็เอาโปรแกรมที่เราเพิ่งเขียนเมื่อกี้นะครับ เข้ามาต่อท้ายไปเลยครับ ก็คือในโปรแกรมหลักของเราเราก็ทำการ initial model นะครับ แล้วก็จะวนรอบไป ยี่สิบ รอบนะครับ แต่ละรอบเราก็ทำการวิเคราะห์มือว่าทำคำสั่งมืออะไรใช่ไหมครับ แต่แทนที่เราจะพิมพ์ข้อความมานะครับ เราก็จะทำการ publish นะครับคำสั่งมืออันนี้เอาไปทาง MQTT แทนนะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าคำสั่งมือนะครับ label มันนะครับจะเป็นข้อความนะครับ ซึ่งการส่งข้อความไปที่ฝั่งบอร์ด KidBright นะครับ มันอาจจะทำการวิเคราะห์ยากนิดนึงครับ เราก็เลยออกแบบทำเป็นตัวเลขก่อนนะครับ โดยที่เราจะแบ่งแยกนะครับ ตามลำดับเลยครับ ก็คือถ้าเป็น turn on นะครับ เราจะให้เป็นตัวเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็น off เป็น ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็จนจบที่ mini heart เป็นเลข ยี่สิบห้า นะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวเราก็ไปแก้โค้ดกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือเรา classify hand pose ได้แล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะทำการ publish ไปที่ topic เค บี test อันนี้นะครับ ด้วยค่าตัวเลขที่ต้องการใช่ไหมครับ อ่า ผมก็เอาอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เอา delay ทิ้งไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็ทำการเปรียบเทียบนะครับ เวลาเปรียบเทียบเราก็ใช้คำสั่ง if นะครับ เราก็จะอยู่ในโหมดของ logic นะครับผมก็จะเอา if ออกมานะครับ แล้วอันนี้ผมจะมีทั้งหมด ห้า ประเภทใช่ไหมครับ ผมก็เอาเป็น else if มาใส่นะครับ ใส่ทั้งหมด สี่ อันนะครับ เพื่อแยกทั้งหมด ห้า ท่านะครับเสร็จแล้วผมก็ปิดไปนะครับ เสร็จแล้วในแต่ละท่าใช่ไหมครับ ผมก็จะทำการใช้คำสั่งในกลุ่ม logic การทำการเครื่องหมายเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลเอาคำสั่งในกลุ่มเมนู text นะครับ เป็นข้อความตัวอักษรออกมานะครับ ผมก็จะทำการเปรียบเทียบนะครับ classify get class name ก็คือเอาชื่อ label ที่เราวิเคราะห์ได้นะครับ ว่าท่ามือท่านี้นะครับ คืออยู่ในกลุ่มของ label อะไรนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกก็จะเป็น turn on นะครับ เสร็จแล้วผมก็ copy มาใส่นะครับ อันที่สองนะครับ ถ้ากลุ่มที่สองก็จะเป็น off นะครับ O F F off นะครับ อ่า ก็คือเราก็ดูตามกลุ่มของ label ที่เราสร้างไว้ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ อ่า ประเภทที่สามนะครับ ก็เป็นท่าสัญลักษณ์มือก็คือโอเคนะครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับ ก็เป็น close นะครับ ก็คือทำการปิดประตูนะครับ แล้วก็อันที่ห้านะครับ อ่า ผมก็เลือกเอาเครื่องหมายเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็เลือก duplicate นะครับ มาใส่นะครับ อันสุดท้ายคือเป็น mini heart นะครับ M I N I H ถ้าเป็น mini heart จะทำอะไรนะครับ คราวนี้พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เอา M Q T T publish ไปที่ topic นี้นะครับ มาใส่นะครับ โดยที่ค่าที่ใส่นะครับ ตามตารางที่เราสร้างเอาไว้ตอนที่เราออกแบบระบบใช่ไหมครับ เราก็จะเอาบอกว่าถ้าเป็น turn on เราจะส่งคำสั่งเป็นตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูในกลุ่มคำสั่ง math นะครับ เลือกเอาค่าคงที่ตัวเลขออกมานะครับ แล้วก็แก้เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็น off นะครับ เราก็จะ publish ไปที่ topic เค บี test ด้วยค่า ยี่สิบสอง นะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์โอเค เราจะส่งค่า ยี่สิบสาม ออกไปครับ อ่า แล้วก็ต่อไปด้วย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ เสร็จแล้วเอา if ทั้งหมดนะครับ ก็คือไปอยู่ต่อจาก classify hand pose นะครับ ก็คือพอ classify มือได้ว่าเป็นท่าใดปุ๊บนะครับ ของเดิมเราปริ้นใช่ไหมครับ อันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบว่ามันอยู่ในกลุ่ม label ไหน เราก็จะทำการส่งค่าไปทาง M Q T T publish นะครับ ด้วยตัวเลขประจำของท่านั้นนะครับ เป็นเลข ยี่สิบเอ็ดจนถึง ยี่สิบห้า นะครับ พอเปรียบเทียบวิเคราะห์ท่าทางของมือเสร็จแล้วก็ทำการส่งคำสั่ง M Q T T publish ไปปุ๊บ เราก็จะหน่วงเวลาเป็นเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับ อ่าโค้ดทั้งหมดก็จะเป็นเท่านี้นะครับ ก็คือตรงข้างใต้นะครับของ do you work here นะครับ ก็จะเป็น initial model นะครับ แล้วก็วนลูป ยี่สิบ รอบนะครับ แล้วก็ในแต่ละรอบก็ทำการวิเคราะห์ท่าทางของมือนะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบว่า label หรือ class ที่ได้เนี่ยมันตรงกับ label อะไรนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการส่งตัวเลขโดยใช้คำสั่ง M Q T T publish ด้วยค่าเลขประจำ label อันนั้นนะครับ แล้วก็หน่วงเวลาเป็นเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับ อ่าก็ตัวโปรแกรมหลักของฝั่ง KidBright เอ ไอ Simulator นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำโปรแกรมนะครับ ที่ฝั่งของบอร์ด KidBright กันบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเดิมนะครับของฝั่งบอร์ด KidBright นะครับที่เราทำ M Q T T ใช่ไหมครับ ก็คือในตอนแรกครับเราก็จะทำการเชื่อมต่อไปที่โบรกเกอร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการ subscribe ไปนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในบล็อกเดียวกับคำสั่ง receive นะครับ เมื่อมีข้อความนะครับถูกส่งมาทาง topic K B test นะครับอ่าเราก็จะได้รับปุ๊บเราก็จะทำการแสดงค่าเลขนั้นขึ้นมาบนจอนะครับ ส่วนในโปรแกรมหลักของเราครับก็คือเราจะวนรอบนะครับ แล้วก็ทำการ publish ค่าจากเซนเซอร์แสงนะครับ ส่งไปทาง topic K B test slash temp นะครับ อันนี้คือโปรแกรมเดิมเมื่อตอนที่ หนึ่ง นะครับอ่าคราวนี้เรามาดูโปรแกรมของตอนที่ สอง นี้บ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าโปรแกรมหลัก Forever นะครับ ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ กับอันนี้นะครับ เพียงแต่ว่าผมจะเติมนะครับ เป็นคำสั่ง write U S B status off นะครับ เพื่อเป็นการ initial โปรแกรมนะครับ เวลาที่เรากดปุ่ม reset บนบอร์ด KidBright นะครับ ให้ทำการตัดไฟก่อน ทางด้าน publish ของบอร์ด KidBright ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า งั้นอันนี้ผมขอ disable block ไปก่อนนะ อ่า ก็จะได้เหลือ forever loop ที่เป็นฝั่ง publish อันเดียวนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูกันบ้างครับ ของฝั่งรับนะครับของบอร์ด KidBright นะครับ ของเดิมก็คือเราเชื่อมต่อที่โบรกเกอร์เสร็จปุ๊บเราก็ทำการ subscribe แล้วก็ถ้าได้รับข้อมูลมาเราก็แสดงผลบนจอใช่ไหมครับ อันนี้เราจะไปควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ จากคำสั่งเดียวนะครับ เมื่อได้รับข้อมูลมาใช่ไหมครับ ผมก็เอาข้อมูลที่ได้รับมานะครับ มาใส่ตัวแปรชื่อ data from A I ก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการเปรียบเทียบครับว่าถ้า data from A I มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็จะสั่งคำสั่งแรกนะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็คือคำสั่ง turn on ใช่ไหม ผมก็จะสั่งให้ light U S B status on เพื่อทำการเปิดไฟนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่นะครับ ผมก็จะเอาตัวแปร data from A I นะครับ ไปเปรียบเทียบว่าเท่ากับ ยี่สิบสอง หรือเปล่านะครับ ถ้าเท่ากับ ยี่สิบสอง ปุ๊บแสดงว่าเป็นคำสั่งปิดไฟใช่ไหมครับ ผมก็จะสั่ง light U S B status ให้เป็น off นะครับ ส่วนคำสั่งที่ สาม นะครับ ก็จะตรงกับค่า data from A I นะครับ จะเท่ากับ ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือสัญลักษณ์โอเคใช่ไหมครับ ซึ่งผมบอกว่าจะเป็นการเปิดปิดประตูซึ่งใช้มอเตอร์ใช่ไหมครับ เพราะในคำสั่งที่แท้จริงของจริงน้องๆก็ต้องไปสั่งให้มอเตอร์มันทำงานนะครับ แต่นี้ผมเป็นการจำลองนะ ผมก็เลยแสดงสัญลักษณ์โอเคนะครับบนจอภาพนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์นะครับ วางมือขนานกับพื้นนะครับ ก็เป็นคำสั่งให้ปิดประตูใช่ไหมครับอ่าก็จะเป็นเลข ยี่สิบสี่ นะครับ ผมก็จำลองนะครับ โดยการแสดงค่าคำสั่งเป็นคำว่า off บนจอนะครับ แทนการไปสั่งมอเตอร์นะครับ อ่าแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดค่าที่ได้รับมาจากโปรโตคอล MQTT เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ผมก็คือมันจะเป็นกลุ่ม mini heart ใช่ไหมครับ ผมก็จะแสดงรูปหัวใจบนจอนะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะไปอยู่แทน แอล อี ดี สิบคูณแปด receive number ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็วิธีสร้างนะครับก็คือเราก็จะใช้กลุ่มคำสั่งวิธีสร้างตัวแปรนะครับ เราจะสร้างตัวแปรชื่อ data from เอ ไอ ใช่ไหมครับ ก็น้องๆกดปุ่มคำสั่ง variable นะครับ แล้วกด create variable นะครับ แล้วก็พิมพ์ data from เอ ไอ เข้าไปนะครับ ก็จะมีบล็อกที่เกี่ยวข้องกับตัวแปรใหม่ขึ้นมาให้เราใช้แล้วนะครับ เราก็เอา set data from เอ ไอ อันนี้อันแรกนะครับ ไปรับค่ามาจาก receive number ก็จะมาจากในกลุ่มคำสั่งของ ซี พี อี เค ยู ไอ โอ ที นะครับ ก็คือเป็น MQTT receive number นะครับอ่าเราก็จะเอาค่าตัวเลขที่ได้มาจากโปรโตคอล MQTT นะครับ มาใส่พักไว้ในตัวแปรชื่อ data from เอ ไอ นะครับ จากนั้นเราก็สร้าง if นะครับ เพราะนั้น if หลายๆอันก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็เลือกเป็นนะครับ if do else นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกเอา else if มาใส่เข้าไปนะครับ เอา else ออกก่อนนะอ่ะเราก็เอา else if ไปใส่เข้าไปนะครับ ก็คือเราเช็คประเภทที่ หนึ่ง ประเภทที่สองนะครับ ประเภทที่ สาม ประเภทที่ สี่ นะครับ ประเภทที่ ห้า นะครับ ห้า ประเภทเนาะ พอครบ ห้า ประเภทเสร็จปุ๊บ เราก็ปิดด้วย else นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็น if นะครับ แล้วก็เช็คประเภทที่ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประเภทที่ สอง เท่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช่นะครับ จะให้ทำอะไรนะครับ อ่า เสร็จแล้วแต่ละประเภทนะครับ เราก็ใช้กลุ่มคำสั่ง logic เหมือนกัน เอาบล็อกคำสั่งเปรียบเทียบมานะครับ แล้วก็อันแรกก็จะเป็นมาจาก variable นะครับ ก็เอาตัวแปรนะครับ data from เอ ไอ มานะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับค่าคงที่ใช่ไหมครับ เราก็มาจากกลุ่มคำสั่ง match นะครับ เอาบล็อกค่าคงที่ออกมานะครับ แล้วเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดมันเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ผมก็จะสั่งให้เปิดไฟใช่ไหม เราก็เอาคำสั่งกลุ่ม ไอ โอ นะครับ Light ยู เอส บี status นะครับ เราสั่งเปิดไฟเราก็สั่ง on นะครับ อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ พอเราจะเปรียบเทียบกับท่าที่สองนะครับ ก็คือท่าปิดนะครับ อ่า เราก็จะเปรียบเทียบกับค่าตัวเลขที่ส่งมาก็จะเป็นรหัส ยี่สิบสอง นะครับ อ่า ถ้ามันเป็นคำสั่งปิดเราก็จะเลือกให้เป็น Light ยู เอส บี status นะครับ ก็เป็น off ไปนะครับ โอเค อ่า เราก็จะเขียนไปให้ครบทั้งหมด ห้า คำสั่ง ห้า ประเภทนี้นะครับ ก็จะตรงกับในโค้ดในนี้นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมลบ ลบทิ้งไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ เพราะนั้นในในของจริงนะครับ ก็คือโค้ดสุดท้ายนะครับ เราก็จะเป็น อ่า โค้ดตามรูปตอนนี้นะครับ ก็คือ เราก็จะมีเป็นโค้ดของทางด้านโปรแกรมหลักของเรานะครับ ก็คือทำการ publish ค่านะครับ ตัวเลขค่าแสงนะครับ ไปให้กลับไปทางฝั่ง KidBright Simulator นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติของน้องๆนะครับ ไม่ได้เป็นต้องมีข้อมูลส่งกลับไปนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องส่งทำการ publish ก็ได้นะครับ ตรงโปรแกรมหลักก็อาจจะเป็นการตรวจค่าเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็ทำงานอะไรของบนบอร์ด KidBright ไปนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นคำสั่ง ในการสั่งงานเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ สั่งงานอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ตามคำสั่งที่ได้รับมาจากฝั่ง เอ ไอ Simulator นะครับ ผ่านทางโปรโตคอล MQTT นะครับอ่าเราก็จะเอาค่าตัวเลขที่ได้รับมานะครับ มาใส่ตัวแปรชื่อ data from เอ ไอ นะครับ แล้วก็มาทำการเปรียบเทียบว่ามันตรงกับคำสั่งในกลุ่มของท่าของประเภทไหนนะครับ ซึ่งแต่ละประเภทก็ตรงกับอุปกรณ์อะไร เราก็ไปสั่งควบคุมอุปกรณ์ตามนั้นนะครับ อย่างนี้ ยี่สิบเอ็ด เราเปิดไฟใช่ไหม เราก็สั่ง Light ยู เอส บี on นะครับ ถ้า ยี่สิบสอง เป็นปิดไฟนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบสาม เราก็สั่งให้มอเตอร์เปิดประตูใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่ เราสั่งให้มอเตอร์ปิดประตูนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบห้า ครับ เป็นการแสดงรูป mini heart บนจอนะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ ห้า ประเภทนี้เราก็แค่แสดงตัวเลขที่ได้รับมาบนจอนะครับ โอเค ก็โค้ดของทางฝั่ง KidBright ก็จะมีทั้งหมดเท่านี้ครับ อันนี้ก็จะจบของการเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อสร้างระบบควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ โดยใช้คำสั่งท่าทางมือนะครับในการสั่งงานนะครับ ซึ่งจะทำการวิเคราะห์ท่าทางมือโดยใช้โค้ดของทางฝั่ง KidBright เอ ไอ Simulator นะครับ อ่าอันนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีการสร้างการเชื่อมต่อด้วยไปทางโปรโตคอล MQTT นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ทำการ initial model นะครับ เสร็จแล้วก็วิเคราะห์ท่าทางมือนะครับ แล้วก็จะดูว่าตรงกับคำสั่งมือในประเภทไหน เราก็จะส่งเป็นตัวเลขที่ประจำกลุ่มคำสั่งของกลุ่มนั้นออกไปทางโปรโตคอล MQTT นะครับ ซึ่งพอเสร็จแล้วพอทางบอร์ด KidBright ได้รับมาใช่ไหมครับ อ่า เราก็ทำการวิเคราะห์ว่าอยู่ในกลุ่มของตัวเลขประเภทคำสั่งท่าไหนนะครับ แล้วก็เราก็จะสั่งงานเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าตามที่เราต้องการนะครับ อ่าโค้ดของทั้งสองฝั่งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่า จะเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆไปพัฒนางานได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หลังจากได้เรียนรู้ฟีเจอร์ใหม่ของเราไปแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เราก็หวังว่าฟีเจอร์ใหม่นะคะที่ทางทีม KidBright เนี่ยตั้งใจพัฒนาขึ้นนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ได้นำไปสร้างสรรค์ผลงานพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นมานะคะ และในตอนหน้าค่ะทีม KidBright จะมีอะไรมาอัปเดต ก็อย่าลืมติดตามเราผ่านทางช่องทาง Facebook KidBright หรือว่า YouTube KidBright Channel นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ปูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย